นะแสดงว่าเราทำงานตลอดเวลา
นี่นะครับ
นะครับนี่คือ
ผมจะมา
ดูว่า
บอก
คนไข้มีไหมก็มีประปรายเหมือนอย่างมา
สูตรเลย
เคสที่
สาน PE ยังไงไม่ให้รูดก็คือ
ค่ะ ซึ่งตัวเลขที่เราใช้นะคะเป็นตัวเลขแถลงข่าวนะคะคงก็คือตัวเลขของวันที่ 7 กุมภาพันธ์นี่แหละนะคะก็คือตัวเลขสะสมนะคะคุณผู้ชมตัวเลขสะสมคือยืนยันการติดเชื้อรักษาในโรงพยาบาลเนี่ย
แบบนี้ครับ เห็นหลายท่านบอกเกี่ยวก้อยแต่ผมไม่รู้ว่าเรี ยกว่าเกี่ยวอะไร
13รายแล้ว
ผมเรียกว่า
27 เพราะฉะนั้นเวลารวม 2 กลุ่มนี้ก็จะเท่ากับ
วิธีตักแล้วกัน
เรามีสะสมคือ 40
40ครับ
ใช่ไหมคะอัตราการเสียชีวิตของเรา
ที่ผมใช้สานแห PE ทุกวันนี้ผมก็จะใช้วิธีนี้นะครับ
ซึ่งอันนี้ซึ่งดีนะคะดีแต่ทีนี้ขอกลับไปกรณี
ขั้นแรกครับ ม้วนก่อนหนึ่งรอบ
สะสมอะไม่มีเสียชีวิตเนี่ยเชื่อ
ธรรมดาเราสาน
เพราะมันเป็นไปได้อยู่แล้ว
ได้แหได้ไนลอนเนี่ยเราจะม้วนแค่รอบเดียวแล้วเราก็เกี่ยว
นะคะแต่ สะสม เชื้อค่ะอาจารย์
แต่ทีนี้ PE เราต้องสองรอบ
เวลาเราเล่าว่าใครติดเชื้อไม่ติดเชื้อเนี่ยนะคะมันมีเกณฑ์นะคะว่า
เพื่อความแน่น
ติดเชื้อแต่ว่าน้อยรักษาหายไม่ต้องเอาเข้ากลุ่มดีกว่า
เพื่อความแน่นครับ แล้วก็ตักเลย
เกณฑ์มันมีเกณฑ์แก่นะคะว่า
ดันขึ้น
แบบไหนติดเชื้อ
ไม่ครับ
ค่ะ
เพราะว่าอย่างนี้นะครับเรากลับมาดูอีกทีแล้วว่า
เสร็จแล้วดึง ดึง ดึงกด
ยุทธศาสตร์ในการทำงานเนี่ย
รูด
เราคงเห็นภาพที่ประเทศจีนนะฮะ
นี่ครับ
ในห้อง ICU ชุดขาวๆคาดแดงใส่โม่ง
เราจะเห็นปมมัน
เครื่องไม้ห้องอันนั้นเขาคือคนกลุ่มที่มีความรุนแรงมากเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าเวลาเขา
เดี๋ยวผมจะถอดให้ดูเลย
คือ
ว่ามัน
ออกมาจากเป็นร้อยๆทั้งนั้นเลย
เป็นยังไง รูดหรือไม่รูด
แต่ยุทธศาสตร์ครั้งนี้เนี่ยกับยุทธศาสตร์บ้านเราไม่เหมือนกัน ยุทธศาสตร์ของบ้านเราเนี่ยกำลังเริ่มต้น
เทสให้ดูเลย
ที่อาการมากเขาก็นอนอยู่บ้านเขาอยู่ใน ICU คนที่อาการน้อย ก็นอนที่โรงพยาบาล
เดี๋ยวมาดูกันว่าจะรูดหรือไม่รูด
เพราะฉะนั้นคนไข้ที่เราเข้าไป
นี่ครับพันเลย
ค้นหา ก็เป็นคนไข้ที่มีอาการน้อย เพราะฉะนั้นอาการน้อยโอกาสที่จะ
พันเลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอันนี้คือตรงไปตรงมาเราถึงว่าทำไมเราถึงยังไม่มีคนไข้ที่อาการหนักมีครับแต่เราไม่มากเหมือนอย่างเขา
เพราะฉะนั้นตัวเลขเรายังใช้นะคะว่าติดเชื้อแล้วก็ป่วยสะสมเนี่ยนะคะ
ลองดึงเลย
40 รายยังไม่มีใครที่เป็นโควิด -19 แล้วเสียชีวิต
กระตุกเลยปึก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  ดูฮะ
นอกเหนือจากนี้นะคะอาจารย์เราไม่ได้พบกันตั้งนานนะคะตอนนี้เรามียกระดับขึ้นไปเป็นอะไรไงบ้างคะคือใช้ภาษาแพทย์
ไม่มีรูด เหมือนเดิม ปกติ
กฎหมายออกมาเยอะตอนนี้เราถือว่าเราอยู่ในเขาเรียกอะไร
ครับก็แค่นี้แหละครับเทคนิคของผม
ระดับการระบาด
ไม่มีอะไรมาก
ที่